ตั้งนะโมสามจบนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุทินัง วัตเมธานัง มโหทานัง ปรมัตถทานัง อาสวะ ขยาวหัง นิพพานัง ไมหังโหตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร ของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ น้อมถวาย เป็นสังฆทาน แด่หมู่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุยกพานพระพุทธรูปถวายพระของท่านได้เลยนะ ยกไว้บนพื้นแบบนี้เลย
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวัน
ใดที่ร่วมบุญหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทางวัดก็จะมอบโฉนดที่ดินนะคะ เพื่อเป็นที่ระลึก เป็นอนุสตินะคะ ให้ท่านได้ระลึกถึงความดีนะคะ ที่ท่านได้มากระทำในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เมื่อเห็นโฉนดที่ดินนี้คราใดนะคะ ท่านก็จะระลึกได้ทันที เพียงแผ่นละหนึ่งร้อยบาท ให้ท่านได้เขียนชื่อนามสกุลนะคะ ลงบนแผ่นกระเบื้อง โดยกระเบื้องหนึ่งแผ่นนะคะ ทางวัดก็จะนำไปลงเลยที่โรงไฟฟ้า รับดอกไม้ธูปเทียนด้านข้างทางเข้าพระอุโบสถได้เลยนะคะ การรับกระเบื้องนะคะเป็นการสร้างวิหารทาน
พร้อมด้วยนายแห่งความสุข ลูกบอกว่ามันมีจะทำบุญอะตอนนี้เดี๋ยวไปตัดถ้าบอกกระเบื้องมันตัดตรงไหนอ๋ออ่านว่ากระเบื้อง
สามเณร และอุบาสก อุบาสิกา ทั้งปวงในอารามแห่งนี้ จงอยู่บ้านดี เพราะท่านมีความอาภัพพยาบาทและเบียดเบียน
ท่านใดนะคะเป็นเจ้าภาพถมที่ดินคันละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ทางวัดนะคะก็จะมอบหลวงปู่แพ้วปวโรนะคะรุ่นกำแพงสิบหมื่นนะคะใส่กรอบเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมกล่องให้กับท่านได้นำกลับไปบูชานะคะและสำหรับท่านที่ นะคะหนึ่งองค์พร้อมกล่องนะคะให้ท่านได้นำกลับไปบูชาที่บ้าน การทำบุญสร้างที่ดินนะคะเป็นการสร้างวิหารทานที่มีอานิสงส์มาก อานิสงส์มากจากการที่เรานะคะได้ร่วมกันนะคะคนละเล็กคนละน้อยนะคะอานิสงส์ก็เหมือนเราได้สร้างที่ดินผืนนี้นะคะทั้งผืนเพื่อแผ่นสองแผ่นสิบบาทยี่สิบบาทอานิสงส์นะคะก็เหมือนเราได้สร้างทั้งหลัง และอีกหนึ่งกองบุญนะคะที่จะเป็นสะพานนะคะแม้เพียงเล็กน้อยก็ขอให้ท่านนะคะได้มีส่วนร่วมในการสร้างที่ดินถวายวัดหนองพงนกเชิญที่กองบุญด้านนี้ได้เลยนะคะร่วมเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาวิหารพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์นะคะตามกำลังศรัทธาของท่านนะคะทางวัดจะใช้กระเบื้องสอง